การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม ขอน้อมนำพระบรมราโชบาย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เป็นเป้าหมายสูงสุดของการจัดการศึกษา พลิกโฉมการศึกษา บ่มเพาะผู้เรียนให้สามารถดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ พร้อมก้าวเข้าสู่สังคมโลกยุค BANI World อย่างมั่นคง จากการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา อิงฐานสมรรถนะที่มีความหลากหลาย ครอบคลุมอัจฉริยภาพในตนของผู้เรียนในทุกด้าน ขับเคลื่อนการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง ด้วยนวัตกรรม แม่ริมดาราโมเดล ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำในการจัดการศึกษา พัฒนาความเป็นอัจฉริยะในตน สู่การเป็นพลโลกอย่างยั่งยืน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างแท้จริง โดยมีรูปแบบกระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และผลลัพธ์เชิงประจักษ์ทั้ง 5 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 คุณภาพผู้เรียน โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดย 1. พัฒนาหลักสูตรแบบมีส่วนร่วม จากผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ครู และเครือข่าย โดยใช้หลักสูตรอิงฐานสมรรถนะ 2. ส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างสรรค์ผลงานและนวัตกรรม ผ่านการเรียนในทุกรายวิชา ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร เน้นพัฒนาทักษะสู่ความเป็นพลโลก ด้วยหลักภาษาสากล จากการจัดการเรียนการสอน บูรณาการภาษาอังกฤษ EIS ทุกระดับชั้นเรียน 3. สร้างโอกาสและส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทักษะ และความสามารถทางวิชาการ ในเวทีทดสอบระดับความสามารถระดับต่างๆ 4. สร้างประสบการณ์จริงที่เอื้อต่อการพัฒนาผู้เรียนทุกหลักสูตรและแผนการเรียน 5. บ่มเพาะคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ และอัตลักษณ์โรงเรียน จากการดำเนินงานทำให้โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม ประสบผลสำเร็จเชิงประจักษ์ดังนี้ ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ 1. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 ถึง 2565 โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม มีค่าคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน สูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศทุกรายวิชา ในปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 ถึง 2565 โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม มีแนวโน้มค่าคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน เพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษา และสูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศทุกรายวิชา ในปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 3. ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านเขียนภาษาไทย และสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร และมีความสามารถในการคิดคำนวณได้อย่างเหมาะสม ดังนี้ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย ซึ่งส่งเสริมทักษะการสื่อสารได้มีประสิทธิภาพ ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร โดยมีค่าเฉลี่ย 3 ปี ร้อยละ 73.89 ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ สูงขึ้นทุกปี หรือมีพัฒนาการเหมาะสม ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร โดยมีค่าเฉลี่ย 3 ปี ร้อยละ 69.89 4. ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาภาษาอังกฤษ สูงขึ้นทุกปี มีการส่งเสริมทักษะการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร โดยมีค่าเฉลี่ย 3 ปี ร้อยละ 73.33 5. การเรียนรวมของรายวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักการแก้ปัญหา คิดวิเคราะห์ คิดริเริ่มสร้างสรรค์ และผลการเรียนเฉลี่ยของรายวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนนำความรู้และเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ICT มีค่าเฉลี่ย 3 ปี อยู่ในระดับดีถึงดีเยี่ยม 6. ผลการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีความก้าวหน้าทางการเรียนตามหลักสูตร สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกปีการศึกษา โดยมีผลการเรียนระดับ 3 ถึง 4 เฉลี่ยร้อยละ 76.36 77.13 และ 81.50 ตามลำดับ 7. ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ร้อยละ 93.54 มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ร้อยละ 96.11 ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลายที่ร้อยละ 96.63 และมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคมที่ร้อยละ 95.04 ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมที่กำหนดไว้ ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมได้ดำเนินการบริหารหลักสูตรและวิชาการโดย 1. โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม เข้าร่วมโครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ฐานสมรรถนะร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร ครูผู้สอน ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ทั้งนี้ได้กำหนดสมรรถนะผู้เรียนไว้ 7 สมรรถนะคือ 1. สมรรถนะการบริหารจัดการตนเอง 2. สมรรถนะการสื่อสารและสืบสานภาษา 3. สมรรถนะการใช้และประยุกต์ใช้ทางเทคโนโลยี 4. สมรรถนะการรวมพลังทำงานเป็นทีม 5. สมรรถนะการคิดขั้นสูง 6. สมรรถนะการเป็นพลเมืองมรว 7. สมรรถนะการเป็นผู้ประกอบการ โดยมีหลักสูตรที่จัดทำขึ้นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 8 หลักสูตร ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 22 แผนการเรียน ทั้งนี้ได้มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง จากฝ่ายบริหาร มีการถอดบทเรียน ร่วมกับเครือข่ายสถานประกอบการ มีการวิพากษ์หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม หลังจากนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อสะท้อนผลของการใช้หลักสูตรสถานศึกษา และสรุปผลดำเนินงาน โดยใช้กระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนานำไปสู่ความยั่งยืน และเป็นแบบอย่าง ส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี พ.ศ. 2565 ระดับประเทศ 2. โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม ได้จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ทั้งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมที่เหมาะสมกับหลักสูตรและแผนการเรียน ที่สอดคล้องกับการสร้างอัจฉริยภาพในตน และส่งผลให้เกิดสมรรถนะผู้เรียนโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม เช่น MTM Market กิจกรรมกาดมั่วครัวสานฝัน กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ กิจกรรมสัปดาห์อาเซียน กิจกรรมงานวัฒนธรรมญี่ปุ่น กิจกรรมงานวัฒนธรรมเกาหลี โครงการ Super Genius สู่ฝันปั้นหมอ โครงการ Super Genius Engineering สู่ฝันปั้นวิศวะ กิจกรรมสานฝันพัฒนาทักษะวิชาการ อ่านได้ เขียนคล่อง คิดคำนวณไว กิจกรรมสู่ฝันปั้นดาวรุ่ง สู่นักฟุตบอลอาชีพ และกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาทักษะดนตรีไทย ดนตรีสากลและนาฏศิลป์ กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน เป็นต้น โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย ที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละหลักสูตร มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือทางวิชาการ MOU หรือ MOA มีการใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน การฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการ เช่น สถานประกอบการในอำเภอแม่ริม สโมสรฟุตบอลคริส FC มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เป็นต้น 4. โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม จัดทำหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของโรงเรียน ที่มีคุณภาพและมีความหลากหลาย มีระบบการรายงานต่อผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ รวมทั้งมีการทบทวน ปรับปรุง พัฒนา ระบบการวัดและประเมินผล เพื่อใช้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริม ให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนา การเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ และให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ถือปฏิบัติร่วมกันและเป็นไปในมาตรฐานเดียวกันอย่างต่อเนื่อง
ด้านที่ 3 การบริหารและการจัดการศึกษา โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมได้ดำเนินการบริหารและการจัดการศึกษาโดย 1. กำหนดวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์อย่างชัดเจน ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้ตนเองเป็นฐานตามนโยบาย กำหนดผู้รับผิดชอบงานอย่างน้อย 1 คน 1 งาน และแบ่งโครงสร้างบริหารงานเป็น 5 ฝ่าย ประกอบด้วย กลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มอำนวยการ โดยมีผู้บริหารดูแลเอาใจใส่ สร้างขวัญและกำลังใจ นิเทศ กำกับ ติดตามอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม มีผลงานโดดเด่นเชิงประจักษ์ เป็นที่ยอมรับ จนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านบริหารจัดการระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา 2564 2. การพัฒนาองค์กร โดยการขับเคลื่อนเชิงรุก ใช้นวัตกรรมที่มีชื่อว่า แม่ริมดาราโมเดล มุ่งเน้นการดำเนินงานแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีระบบการพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา และระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่สะอาดและปลอดภัย ส่งผลให้โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม เกิดการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในระยะเวลาอันรวดเร็ว สามารถก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในยุคปัจจุบันที่ไม่เคยหยุดนิ่ง จนเกิดเป็นผลงานเชิงประจักษ์ ซึ่งเป็นที่ยอมรับโดยทั่วกัน เช่น รางวัลโรงเรียนคุณภาพในโครงการยกระดับคุณภาพสู่มาตรฐานสากล แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Office of the Basic Education Commission Quality Awards OBEC QA ประจำปี 2562 รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยม ระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา 2563 และโล่ประกาศเกียรติคุณแก่โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม ที่ให้การสนับสนุนด้านนักศึกษาวิชาทหาร ประจำปีการศึกษา 2564 มณฑลทหารบกที่ 33 จังหวัดเชียงใหม่ เป็นต้น 3. จัดหาและผลิตเทคโนโลยีการสื่อสาร เพื่อการบริหารจัดการและการเรียนการสอน ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย เช่น การประชุมออนไลน์ของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน และการประชุมผู้ปกครองออนไลน์ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด-19 มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยี แอปพลิเคชัน MRW e-Library เป็นต้น อีกทั้งยังส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้เทคโนโลยีสร้างนวัตกรรม โดยมีคณะกรรมการกำกับติดตาม และประเมินผลการใช้เทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง 4. จัดระบบการประกันคุณภาพภายใน โดยประกาศใช้มาตรฐานการศึกษาที่เน้นสมรรถนะผู้เรียนของโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมเป็นสำคัญ มีระบบสารสนเทศ งานประกันคุณภาพการศึกษา SAR ออนไลน์ การประกันคุณภาพการศึกษาของตนเองในระดับชั้นและโรงเรียน นอกจากนี้โรงเรียนยังมีรายงานการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาที่มีความสำเร็จสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ เป้าหมาย และมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน ชัดเจน ครบทุกมาตรฐานในปีการศึกษา 2565 ในระดับยอดเยี่ยม และได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 เมื่อวันที่ 14-15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 อยู่ในระดับดีเลิศ ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพ IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภท สถานศึกษาขนาดใหญ่ ระดับสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และรางวัลโรงเรียนที่มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จ Best Practice จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นรูปแบบที่ชัดเจน โดดเด่น เป็นต้นแบบให้สถานศึกษาอื่นที่มีบริบทใกล้เคียงกัน สามารถนำไปปรับใช้ได้ สร้างความเชื่อมั่นแก่คณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง หน่วยงานต้นสังกัด และองค์กรผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกภาคส่วน 5. จัดระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐานไว้ครบถ้วน มีความถูกต้องสมบูรณ์เป็นปัจจุบัน ครอบคลุม การใช้งาน คุ้มค่า และทันสมัย มีระบบ ICT ในการเก็บข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน เช่น โปรแกรมบันทึกสถิติการมาปฏิบัติราชการ ระบบตรวจสอบผลการเรียนออนไลน์ ระบบบริหารงาน ICT เพื่อตรวจสอบการใช้งบประมาณตามแผนปฏิบัติงานประจำปี เป็นต้น และมีการเผยแพร่ผ่านระบบแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น เว็บไซต์โรงเรียน Google Site ของทุกกลุ่มงาน เป็นต้น ทำให้ผู้จัดทำและผู้รับข้อมูลสะดวกในการใช้งานระบบข้อมูลสารสนเทศ ด้านที่ 4 การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม มีการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนบนพื้นฐานของความหลากหลาย ส่งเสริมอัจฉริยะในตน ให้เกิดความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะตามความถนัด เพื่อความพร้อมในการเป็นพลโลกในอนาคต โดยให้ครูผู้สอนทุกคนมีการปฏิบัติอย่างเป็นระบบตามขั้นตอนต่อไปนี้ 1. ศึกษาผลการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล 2. ออกแบบนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ และออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานตัวชี้วัด จุดเน้นของหลักสูตร ให้ครอบคลุมทั้งด้านความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะ 3. จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่ายและผู้เชี่ยวชาญประกอบด้วย 3.1 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการกลุ่ม 3.2 การศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรและแผนการเรียน 3.3 การฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการ 3.4 การบูรณาการภาษาอังกฤษ EIS 3.5 การส่งเสริมให้นักเรียนใช้เทคโนโลยี 3.6 การบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น 4. วัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยใช้เครื่องมือที่หลากหลาย ครอบคลุมทางด้านความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการประเมินตนเอง 5. รายงานข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียนและผู้ปกครอง 6. นำผลการประเมินมาวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งแก้ไขและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน จากการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมประสบความสำเร็จ และบรรลุเป้าหมายของแต่ละหลักสูตรและแผนการเรียน ด้านที่ 5 ความดีเด่นของสถานศึกษา การให้การศึกษานั้นกล่าวโดยจุดประสงค์ที่แท้จริงคือ การสร้างสรรค์ความรู้ ความคิด พร้อมทั้งคุณสมบัติ และจิตใจที่สมบูรณ์ให้เกิดขึ้นในตัวบุคคล เพื่อช่วยให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นคงและราบรื่น ทั้งสามารถบำเพ็ญประโยชน์สุข เพื่อตน เพื่อส่วนรวม ได้ตามควรแก่อัตภาพ ผู้ทำหน้าที่ด้านการศึกษาทุกฝ่าย ทุกระดับควรจะได้มุ่งทำงานเพื่อวัตถุประสงค์นี้ยิ่งกว่าสิ่งใด พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตวิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2515 จากพระบรมราโชวาทได้กล่าวถึงการสร้างสรรค์ความรู้ที่เกิดความร่วมมือในการทำงานที่จะส่งผลให้งานที่ทำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมจึงได้น้อมนำพระบรมราโชวาทนี้มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาให้โรงเรียนบรรลุตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นผู้นำในการจัดการศึกษา พัฒนาความเป็นอัจฉริยะในตน สู่การเป็นพลโลกอย่างยั่งยืน นำมาซึ่งผลสำเร็จของโรงเรียนที่แสดงให้เห็นจากคุณภาพของผู้เรียนที่ประสบความสำเร็จ และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในระดับภูมิภาคและระดับชาติ โดยมีผลงานดีเด่น ดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ จากการเปิดหลักสูตร และแผนการเรียนที่หลากหลาย การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร และการสนับสนุนให้ผู้เรียนมีโอกาสแสดงความสามารถ ความถนัด และศักยภาพ สู่สายตาสาธารณชนในเวทีต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นพบอัจฉริยภาพในตน มีเป้าหมายสู่อาชีพที่ใฝ่ฝันในอนาคต ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลงานที่แสดงถึงความเป็นเลิศ เป็นที่ประจักษ์ในระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค ระดับชาติ และระดับสากล จากการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์จนงอกงาม ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ตรงตามแผนการเรียน อาทิ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สุขภาพ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และวิศวกรรมศาสตร์ AI แผนการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษ แผนการเรียนศิลป์ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า แผนการเรียนศิลป์การจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ และแผนการเรียนศิลป์กีฬาฟุตบอล 2. โครงการชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง เสริมแรงด้วยระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เป็นรูปแบบการบริหารจัดการ โดยน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ขับเคลื่อนแนวคิด No Child Left Behind NCLB ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง ซึ่งระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนของโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมนั้น มีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีคุณภาพ เข้าถึงผู้เรียนทุกคน โดยอาศัยความร่วมมือของโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายความร่วมมือ ในการคัดกรองผู้เรียน เตรียมความพร้อมผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ หรือความต้องการพิเศษ และผู้เรียนที่มีความเสี่ยงทางด้านร่างกาย ด้านวิชาการ ด้านอารมณ์ และสังคม ผลที่เกิดขึ้นคือ ผู้เรียนได้รับประโยชน์สูงสุด และได้รับการแก้ปัญหาอย่างทันท่วงที ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย มีทักษะชีวิต รู้เท่าทันภัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสังคม และสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น มีการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน โดยผู้บริหารให้ความสำคัญเป็นผู้ปฏิบัติดูแลผู้เรียนและนิเทศติดตามการทำงานของครูอย่างต่อเนื่อง ให้อิสระทางความคิดพร้อมทั้งสร้างขวัญและกำลังใจ อำนวยความสะดวกในการทำงาน ทำให้การอยู่ร่วมกันในโรงเรียนและสังคมของผู้เรียนเป็นไปอย่างมีความสุข ผู้เรียนกลุ่มเสี่ยงลดลง โรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบคุณธรรม และได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือระดับดีเด่น 3 ปีติดต่อกัน 3. โครงการส่งเสริมสมรรถนะทางอาชีพ สู่การมีงานทำของผู้เรียนโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม ปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ความต้องการในตลาดแรงงานยุคใหม่มีความหลากหลาย โรงเรียนแม่ริมเห็นถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนี้ จึงส่งเสริมให้ผู้เรียนที่มีอัจฉริยภาพในตนแตกต่างกัน มีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพตามความถนัดและความสนใจ โดยจัดทำหลักสูตรที่ส่งเสริมอาชีพ และการทำงานในทุกแผนการเรียน เพื่อสร้างผู้เรียนให้เป็น Smart Citizens ที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ใน Smart City ได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุข ทั้งนี้แต่ละแผนการเรียนมีการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะอาชีพในห้องเรียน มีการศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพของแต่ละแผนการเรียน มีการฝึกประสบการณ์ อาชีพ ในสถานประกอบการจริง นอกจากนี้ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ กับภาคีเครือข่าย ด้านการศึกษาต่างๆ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะและสมรรถนะผู้เรียนโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมที่สอดคล้องกับอาชีพ จากรูปแบบกระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและผลลัพธ์เชิงประจักษ์ทั้ง 5 ด้าน ชี้ให้เห็นว่าโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมสามารถสร้างเยาวชนของชาติให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 อย่างแท้จริง Education is not the name of any degree or certificate, but it is the name of our action, language, and behavior with others in real life.